หญิงกำพร้ากับชายจงอาง
ต่อมาไม่นาน หลังจากที่แก้วใช้เวลาในป่ามากขึ้นกับนาคิน
ความเปลี่ยนแปลงก็เริ่มปรากฏชัดเจน จนคนในหมู่บ้านสังเกตได้ จากหญิงสาวร่างผอมบาง ใบหน้าหม่นหมองและดวงตาอ่อนล้าที่เคยชินตา ตอนนี้แก้วดูสดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผิวพรรณที่เคยซีดกลับมีเลือดฝาด ดวงตาที่เคยวูบไหวด้วยความหวาดกลัว ตอนนี้กลับส่องประกายอย่างสงบ สิ่งที่เปลี่ยนยิ่งกว่านั้นคือ หัวใจของนาง ความหนักอึ้งที่เคยแบกไว้กลับเบาลง จนแก้วเริ่มมองเห็นความทุกข์คนอื่นอย่างชัดขึ้น ทุกครั้งที่เข้าไปในป่า นาคินมักสอนให้นางรู้จักต้นไม้ สมุนไพรและผลไม้หายากที่มีสรรพคุณรักษาโรค ทั้งยังบอกวิธีเก็บอย่างไม่ทำลายผืนป่า บางครั้งเขาจะชี้ให้ดูรอยเท้าสัตว์ หรือทางน้ำลับที่พาไปยังแหล่งพืชสมุนไพรที่คนทั่วไปไม่รู้จัก บางครั้งเขาจะมอบผลไม้ป่าที่หอมหวานแต่หาได้ยากให้แก้วนำกลับไปกิน แก้วจึงเริ่มกลับมาที่หมู่บ้านพร้อมสิ่งของเล็กๆน้อยๆทุกครั้ง บางวันเป็นสมุนไพรแก้ไข้ บางวันเป็นรากไม้ช่วยเด็กขาดสารอาหาร บางวันเป็นลูกไม้ป่าที่เด็กๆไม่เคยได้กิน เพราะมันหายากยิ่งกว่าเงินทอง เด็กๆเริ่มวิ่งเข้ามาหานางทุกครั้งที่เห็นกลับจากป่า เด็กบางคนเอ่ยถามว่า พี่แก้ว วันนี้ได้หินสีแปลกๆไหม มีลูกไม้หวานๆไหม แก้วหัวเราะเบาๆ แล้วลูบหัวพวกเขาอย่างเอ็นดู ทุกครั้งที่นางยิ้ม ภาพของนาคินที่ยืนมองนางอยู่ในป่าจะลอยเข้ามา สายตาอบอุ่นที่คอยบอกนางเสมอว่า ความอ่อนโยนนั้นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังที่ทำให้ผู้อื่นพึ่งพาได้
ไม่นานนัก ชาวบ้านที่เคยคิดว่าแก้วเป็นเพียงเด็กกำพร้าไร้ค่า ก็เริ่มสังเกตว่านางขยันกว่าเดิม นางช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และนางมีความรู้เรื่องป่าที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน บางครั้งมีชาวบ้านเจ็บป่วย แก้วก็มักจะนำสมุนไพรที่เหมือนรู้เวลาพอดีมาทำยาให้ บางครั้งมีแม่เฒ่าลูกหลานไม่อยู่ แก้วก็ช่วยหาฟืนหาน้ำให้ บางครั้งเด็กเล็กหิวโซ นางก็นำผลไม้ป่าที่ปลอดภัยมาแบ่งให้ ชาวบ้านเริ่มเอ่ยถึงแก้วว่า เด็กคนนี้ใจดีเหลือเกิน เหมือนมีพระป่าคุ้มครองเลยนะ เสียงซุบซิบเปลี่ยนไปจากคำที่เคยดูถูก เป็นคำเอ็นดู อบอุ่น และชื่นชม แม้แก้วจะไม่เคยบอกว่าใครเป็นคนสอน แต่ในใจนางรู้ดีว่า ถ้าไม่มีนาคินอยู่เคียงข้างในป่าทุกวัน นางก็คงไม่อาจลุกขึ้นมามีชีวิตใหม่เช่นนี้ได้ บางค่ำคืนหลังช่วยชาวบ้านเสร็จ แก้วจะกลับเข้าป่า เดินไปหานาคินที่รออยู่ริมลำธาร เขามักยิ้มกว้างเมื่อเห็นนางมา เหมือนยินดีทุกครั้งที่เห็นนางเข้มแข็งขึ้น แก้วเล่าให้เขาฟังถึงเด็กที่ได้กินลูกไม้ป่าแล้วยิ้ม เล่าถึงตายายที่อาการดีขึ้นจากสมุนไพร และเล่าถึงชาวบ้านที่เริ่มพูดดีกับนางมากขึ้น นาคินยิ้มเงียบๆดวงตาสะท้อนความภูมิใจลึกซึ้งกว่าใครในโลก แล้วกล่าวว่า เพราะเจ้ามีหัวใจที่อ่อนโยน ความดีจึงงอกงามทุกที่ที่เจ้าไป แก้วฟังแล้วหน้าแดง รู้สึกว่าชีวิตที่เคยว่างเปล่าของตนมาแสนนาน ตอนนี้เหมือนมีแสงอบอุ่นคอยโอบล้อมอยู่เสมอ และนางรู้ดีว่าแสงนั้นกำเนิดขึ้นจากชายผู้หนึ่งในป่า ชายผู้เป็นทั้งเพื่อน พี่เลี้ยง ผู้ปกป้อง และบางทีอาจจะเป็นมากกว่านั้นก็ได้ แต่แล้ววันหนึ่ง หลังจากข่าวเรื่องความเมตตาและความขยันขันแข็งของแก้วแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน เสียงชื่นชมที่ดังอยู่เงียบๆก็เริ่มถูกแทนที่ด้วยเสียงซุบซิบที่ฟังดูไม่น่าไว้วางใจ ข้าวของที่นางเอามามันหายากเกินไปนะ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างแก้วจะรู้ได้ยังไงว่าในป่ามีสมุนไพรอะไรบ้าง หรือว่านางได้รับความช่วยเหลือจากอะไรบางอย่างอยู่ คำถามเริ่มก่อตัวขึ้นในใจชาวบ้าน และไม่นานนัก เหตุการณ์หนึ่งก็ทำให้กระแสความสงสัยนั้นลุกลามเป็นไฟ เมื่อวันหนึ่งเช้าตรู่ขณะที่หมอกยังลอยอ้อยอิงอยู่เหนือยอดหญ้า ชาวบ้านชายวัยกลางคนคนหนึ่ง ตั้งใจจะเข้าป่าไปหาฟืน เขาเดินลัดลกตามเส้นทางเก่าที่ใช้ประจำ แต่ระหว่างเดินเลียบเชิงเขา กลับเห็นภาพที่ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น หญิงสาวในชุดส่อมซ่อคือแก้วกำลังเดินเคียงข้างชายหนุ่มแปลกหน้ารูปงาม ไม่ใช่แค่เดินเคียงกัน แต่คุยกันอย่างสนิทสนม คล้ายรู้จักกันมานาน ชายคนนั้นแต่งตัวผิดจากในหมู่บ้านโดยสิ้นเชิง ดวงตาดำสนิทสะท้อนแสงราวกับน้ำกลางคืน การก้าวเดินของเขาเบาและเงียบอย่างน่าประหลาดใจ เหมือนคนที่อยู่ในป่าได้โดยไม่ทำให้ใบไม้ไหว ชายคนนั้นยืนตะลึงอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ หัวใจเขาเต้นรัวเพราะภาพที่เห็นมันผิดธรรมชาติเกินไป เมื่อเขากลับถึงหมู่บ้าน เสียงซุบซิบก็ยิ่งดังขึ้นเป็นสองเท่า ชายแปลกหน้าอยู่ในป่าลึกเหรอ หรือว่าจะเป็นผีป่าที่ปลอมตัวเป็นคน ถ้าเคยได้ยินนะ พวกโจรป่าก็ชอบล่อลวงเด็กสาวมาเป็นเหยื่อ หรือไม่ก็อาจเป็นอสูรแปลงกาย คำพูดแต่ละคำเหมือนหินที่ถูกโยนลงน้ำ ทำให้แผ่วคลื่นความระแวงพุ่งกระเพื่อม จากไม่กี่คนกลายเป็นทั้งหมู่บ้าน แม้แก้วจะยังไม่ได้ทำอะไรผิด แต่สายตาชาวบ้านที่มองมาหานางในตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากความเอ็นดู กลายเป็นความหวั่นใจ จากความชื่นชม กลายเป็นความเฝ้าระวัง บางคนเริ่มกลัวว่าสมุนไพรที่นางนำมาอาจไม่ใช่ของที่ควรแตะต้อง ผลไม้ที่นางให้เด็กๆ อาจถูกส่งมาจากสิ่งลึกลับที่อยู่ในป่า ความใจดีของนางอาจมีบางอย่างแอบซ่อนอยู่ เสียงกระซิบยามค่ำคืนดังมาจนเด็กๆยังได้ยิน บางคนกลัวจนนั่งกอดเข่าอยู่ในบ้าน แม่ๆเริ่มดึงลูกกลับเข้าบ้านเร็วขึ้น ผู้ชายหลายคนเริ่มรวมกลุ่มไปคุยกันที่ศาลาใต้ต้นไทรใหญ่ ลมในหมู่บ้านเริ่มพัดแปลกไป อบอวลด้วยความกลัวที่ไร้รูปร่าง แม้แก้วพยายามยิ้มเหมือนเดิม แต่ลึกๆ นางรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่เริ่มแทรกซึมเข้ามาในชีวิต แววตาของผู้คนในหมู่บ้านเปลี่ยนไป เหมือนกำลังรอให้ความลับบางอย่างถูกเปิดเผย และยิ่งวันต่อมาเมื่อแก้วเดินเข้าป่าเพื่อไปหานาคิน แก้มนางสั่นไหวเบาๆ เพราะรู้ดีว่าความผูกพันของทั้งสอง เริ่มถูกสายตาคนทั่วหมู่บ้านจับตามองแล้ว ต่อมาไม่นาน คืนหนึ่งที่ลมพัดหวิวผ่านยอดไม้ ราวกับผืนป่ากระซิบคำเตือนบางอย่าง ชาวบ้านกลับหลงลืมความดีนั้นไปจนหมดสิ้น ทันใดนั้น เสียงหมาเห่าหอนดังสั่นไปทั่วหมู่บ้าน ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของผู้คน กลุ่มโจรหลายคนบุกเข้ามาจากทางป่าลึกอีกฟากภูเขา ทั้งคบเพลิงและอาวุธครบมือ พวกมันแต่งกายด้วยเสื้อขาดรุ่งริง ใบหน้าเต็มไปด้วยความดุร้าย ดวงตาของพวกมันวาวโรจน์เหมือนสัตว์ป่าที่ถูกกดขี่จนไร้ความเมตตา เอาทรัพย์มา ใครขัดขืนฆ่าให้หมด เสียงคำรามของโจรดังตะปนกับเสียงร้องไห้ กระท่อมหลายหลังถูกแยกกระเด็น ข้าวของถูกปล้นอย่างไร้ปราณี หญิงและเด็กต้องกอดกันร้องไห้ ชายหนุ่มหลายคนพยายามต่อสู้ ก็ถูกฟาดล้ม ไฟจากคบเพลิงถูกโยนใส่หลังคาบ้านเรือนไปทั่ว จนควันดำทะมึนลอยขึ้นฟ้า หมู่บ้านที่เคยสงบเงียบ แปรเปลี่ยนเป็นนรกเพลิงในยามค่ำคืน พวกโจรปล้นทุกสิ่งที่มีค่า และเมื่อได้ทรัพย์พอใจแล้ว พวกมันก็จุดไฟอีกครั้ง ก่อนจะหนีหายกลับเข้าไปในป่าลึกอย่างรวดเร็ว ราวกับรู้เส้นทางเป็นอย่างดี เหลือทิ้งไว้เพียงเศษซากบ้านเรือนที่ไหม้เกรียม เสียงร้องไห้คร่ำครวญ และหัวใจชาวบ้านที่แตกสลาย เมื่อแก้วกลับมาจากป่าในรุ่งเช้า นางพบว่าทั้งหมู่บ้านอยู่ในสภาพยับเยิน ควันยังลอยออกจากซากไม้ เด็กๆร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว ชายหนุ่มหลายคนบาดเจ็บ และผู้เฒ่าผู้แก่บางคนยังนั่งตัวสั่นอยู่หน้าบ้านที่กลายเป็นเพียงเถ้าถ่าน แต่ทันทีที่ชาวบ้านเห็นแก้ว ทุกสายตากลับหันมาที่นางพร้อมความโกรธแค้น นางกลับมาแล้ว ล้อมกระท่อมของมันไว้ เสียงตะโกนดังสนั่นไปทั่วลาน ชาวบ้านหลายสิบคนพากันล้อมกระท่อมเล็กๆของแก้ว แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาโกรธยิ่งกว่าเดิม คือกระท่อมของแก้วเพียงหลังเดียว ที่ไม่ถูกแตะต้องแม้แต่น้อย ไม่มีรอยโจร ไม่มีรอยไฟ แม้แต่ฝุ่นเขม่าก็ไม่มี เหมือนพวกโจรหลบเลี่ยงกระท่อมนั้นโดยตั้งใจ กระท่อมนางไม่โดนปล้นเลยสักนิด แสดงว่านางร่วมมือกับโจร แก้วตกใจจนหน้าถอดสี รีบส่ายหน้าพลางร้องบอกเสียงสั่น ไม่นะ ไม่ใช่ ข้าไม่เคยรู้เห็นกับโจรเลย ข้าไม่เคยคิดทำลายหมู่บ้าน ข้าแค่ช่วยคนในป่า ช่วยใคร หนึ่งในชาวบ้านตะโกนขึ้น กำไม้หน้าสั่น ชายแปลกหน้าที่เดินกับเจ้าในป่าใช่หรือไม่ แก้วลังเลเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็สูดหายใจลึก ตัดสินใจพูดความจริง นางเล่าเรื่องที่เคยช่วยงูจงอางบาดเจ็บในป่า เล่าเรื่องชายผู้พิทักษ์ป่าที่แท้จริง เล่าเรื่องที่เขาหลุดพ้นจากคำสาปและใช้ชีวิตปกป้องผืนป่า ทั้งบอกเขาไม่ใช่โจร ไม่ใช่ภูตผี แต่เป็นผู้ดูแลป่าที่มีเมตตา น้ำตาคลอในดวงตาแก้วขณะที่อธิบาย หวังว่าคนในหมู่บ้านที่นางรักจะเชื่อใจ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือเสียงหัวเราะเยาะและเสียงสบถ งูจงอางกลายเป็นคนงั้นเหรอ นางพูดเพ้อเจ้อ ที่แท้คบคนป่าลึกลับนี่เอง นางเป็นตัวซวย นำอัปมงคลมาให้หมู่บ้าน ขับไล่นางออกไป เสียงดังกระหึ่มไปทั่วลาน หนึ่งคำไล่ตามอีกคำ เหมือนห่าฝนหินที่ทุ่มใส่หัวใจของแก้วไม่หยุด แก้วพยายามยกมือไหว้ วิงวอนทั้งน้ำตา แต่ไม่มีใครฟัง บางคนขว้างก้อนดินเข้ามา บางคนด่าทอ บางคนกระทั่งจับแขนแก้วลากออกมาจากหน้ากระท่อม ออกไป หมู่บ้านนี้ไม่ต้อนรับเจ้าอีกต่อไป ไปอยู่กับคนป่าของเจ้าในป่านู่น
เสียงร้องไห้ของแก้วดังปะปนกับเสียงโกรธของชาวบ้าน ที่เคยเอ็นดูนางเมื่อไม่นานมานี้เอง และสุดท้าย แก้วถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน ที่ครั้งหนึ่งคือบ้านเกิด ที่นางเคยรักมากที่สุด เหลือเพียงความเจ็บปวด และเส้นทางสู่ป่าลึกที่นางไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครได้อีก นอกจากเขา ผู้พิทักษ์ป่าเพียงคนเดียวที่เชื่อในนาง แก้วพาตัวเองวิ่งลึกเข้าไปในป่า หลังถูกขับไล่ หัวใจสั่นระทึก น้ำตาไหลเป็นสาย นางไม่หันหลังกลับ เสียงโกรธเกรี้ยวของชาวบ้านยังคงดังก้องอยู่ในหัว เหมือนเสียงฟ้าร้องกลางใจ เมื่อวิ่งจนเหนื่อยล้า แก้วพบว่าตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์อ่อนๆของป่าที่คุ้นเคย และที่นั่น เขายืนรออยู่แล้ว นาคิน เขาเดินมาช้าๆ ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ดวงตาสีดำสนิทส่องประกายความอบอุ่น เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง อย่ากลัวเลยนะ ข้าอยู่ตรงนี้แล้ว เขาพูดเพียงเท่านั้น แต่เหมือนน้ำเย็นที่ค่อยๆชะล้างความเจ็บปวดทั้งหมดของแก้ว นางพิงตัวเขาร้องไห้จนหมดแรง นาคินไม่พูดสักคำ แค่โอบไหล่นางไว้ ให้แก้วได้ระบายความเศร้า ความเจ็บปวด และความหวาดกลัวที่ชาวบ้านมอบให้ หลายวันผ่านไปในป่า แก้วนอนใต้ต้นไม้ใหญ่ ดื่มน้ำจากลำธาร ฟังเสียงนก เสียงน้ำไหล และเสียงลมพัดผ่านใบไม้ ทุกครั้งที่ความโกรธและความเศร้าโถมเข้ามา นาคินจะนั่งข้างๆ ไม่พูดอะไร แต่การปรากฏตัวของเขาก็ทำให้หัวใจนางค่อยๆ สงบลง แก้วเริ่มใช้ชีวิตในป่า เก็บผัก เก็บเห็ด ปลูกต้นไม้ และสร้างที่พักเล็กๆ นางเรียนรู้เส้นทางลับของป่า และรู้จักเพื่อนใหม่จากสัตว์ป่าที่นางเคยช่วยไว้ ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองแน่นแฟ้นขึ้นทุกวัน และความทรงจำเรื่องหมู่บ้าน แม้ยังเจ็บปวด แต่ก็ไม่ได้ทำให้นางหวาดกลัวอีกต่อไป หลายปีผ่านไป ป่าก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาก แก้วและนาคินใช้ชีวิตอย่างสงบสุข สัตว์ป่าหลายชนิดอาศัยอยู่ร่วมกัน นก กวาง กระรอก และงูหลายตัว กลายเป็นเพื่อนของแก้วที่ไว้วางใจได้ แต่แล้ววันหนึ่ง อากาศร้อนอบอ้าวผิดปกติ ประกายไฟจากฟ้าแลบลงกิ่งไม้แห้ง ตกกระทบพื้นป่า ทำให้เกิดเพลิงไหม้ไฟลามอย่างรวดเร็ว เผาผืนป่าที่กว้างใหญ่ สัตว์ป่าต่างหวาดกลัววิ่งหนีตาย เสียงกรีดร้องของนกป่า เสียงก้าวเหยียบของกวางและสัตว์ต่างๆ ทั้งเสียงซุกซนของงูหลายชนิดที่ตื่นตกใจ ทั้งหมดมุ่งหน้าออกจากป่า และแน่นอนว่าบางส่วนวิ่งตรงเข้าสู่หมู่บ้านที่อยู่ขอบป่า ชาวบ้านที่เห็นก็แตกตื่นด้วยความตกใจ บางคนพบงูพิษเลื้อยผ่านบ้าน บางคนเห็นหมาป่าวิ่งเข้ามาในลานบ้าน ไฟที่ลุกลามจากป่าบางส่วนทำให้หมู่บ้านสั่นสะเทือน ความหวาดกลัวย้อนกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่จากมนุษย์ แต่จากธรรมชาติที่โกรธแค้น นาคินผู้พิทักษ์ป่าสัมผัสได้ถึงภัยอันตราย พวกเขาเห็นภาพนี้จากริมป่า หัวใจของแก้วเต้นแรง ทั้งกังวลและวิตก เกรงว่าสัตว์ป่าจะได้รับอันตราย และชาวบ้านจะมีภัย นาคินจับมือนางแน่น แล้วกล่าวว่า อย่ากลัวไปเลย ข้าจะช่วยทุกชีวิต ทุกสัตว์ และเจ้าจะได้ช่วยด้วย ไฟป่าลุกโชนอย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องของสัตว์และมนุษย์ผสมปนเปกันไปทั่วหมู่บ้าน ทั้งสองเริ่มวิ่งเข้าสู่หมู่บ้าน ช่วยไล่งูออกจากบ้าน ช่วยสัตว์ที่ถูกไฟล้อมและไม่มีทางหนี ทั้งสองช่วยชาวบ้านให้หลบไฟ และป้องกันตัวเองจากควันไฟอย่างปลอดภัย ไฟป่าในวันนั้นกลายเป็นบททดสอบอีกครั้งสำหรับแก้ว ที่ชี้ให้เห็นว่า แม้นางจะถูกชาวบ้านขับไล่ แต่หัวใจที่อ่อนโยนและความรู้สึกเมตตาของนาง ยังคงแข็งแกร่งพอที่จะช่วยชีวิตทั้งคนและสัตว์ไปพร้อมๆ กัน นาคินยืนขึ้นสูง ลมหายใจของเขาเย็นสงบ ราวกับลมป่าที่ช่วยคลายความร้อน ร่างของเขาเริ่มเปล่งแสงบางเบา สีผิวเริ่มแวววาวราวงูศักดิ์สิทธิ์ที่แก้วเคยช่วย ในที่สุด ความจริงถูกเปิดเผยต่อสายตาของชาวบ้านทุกคน
นี่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เขาคือผู้พิทักษ์ป่าที่แก้วเคยช่วยเหลือเมื่อครั้งอดีตในร่างงูจงอาง เขาหลุดพ้นจากคำสาปและกลับคืนสู่ร่างมนุษย์ แต่ยังคงพลังของป่าที่แผ่รังสีความสงบและปกป้องชีวิตอยู่ นาคินส่งสายตาอ่อนโยนมายังแก้ว และก็พูดด้วยเสียงต่ำและมั่นคงว่า เจ้าจงอย่ากลัว เพราะความเมตตาไม่เคยทำร้ายใคร แก้วจับมือเขาแน่น และทั้งสองก็เริ่มช่วยชีวิตชาวบ้าน คอยเรียกสัตว์ต่างๆ ที่ตื่นตระหนกให้กลับคืนสู่ป่า นำเด็กและคนแก่ไปยังที่ปลอดภัย ดึงผู้ที่เกือบถูกงูและเปลวไฟทำร้ายออกมาอย่างปลอดภัย ทุกอย่างดำเนินไปอย่างชำนาญราวกับทั้งคู่เกิดมาเพื่อปกป้องชีวิตทั้งมนุษย์และสัตว์ สายตาของชาวบ้านเปลี่ยนไปทันทีจากความกลัวและความสงสัย เป็นความเชื่อใจและความเคารพ พวกเขาเริ่มเข้าใจว่า แก้วไม่ได้เป็นภัยต่อหมู่บ้าน และชายป่าผู้แปลกหน้า ไม่ใช่โจร ไม่ใช่วิญญาณร้าย แต่เป็นผู้พิทักษ์ป่าที่มีหัวใจเมตตา เมื่อไฟสงบลง หมู่บ้านและป่ากลับคืนสู่ความเงียบสงบ ชาวบ้านจำนวนมากเดินออกมาขอบคุณแก้ว บางคนก้มลงกราบด้วยความเคารพและสำนึกผิด ที่ครั้งหนึ่งเคยขับไล่นางออกจากหมู่บ้าน เด็กๆ ยืนมองด้วยความชื่นชม และมีผู้เฒ่าเอ่ยขึ้นว่า หญิงสาวผู้มีใจเมตตาและชายป่าผู้พิทักษ์ เป็นพรที่หมู่บ้านเราไม่เคยลืม
ชาวบ้านที่เคยสงสัยเปลี่ยนเป็นความเคารพและซาบซึ้งในความใจดีมีเมตตาที่ไม่หวังผลตอบแทน หลังเหตุการณ์นั้น แก้วและนาคินกลับสู่ป่า พวกเขาเลือกใช้ชีวิตอย่างสงบและเฝ้ามองหมู่บ้านจากร่มเงาไม้ คอยช่วยเหลือเมื่อจำเป็นแต่ไม่ปรากฏตัวเด่นชัด ความเมตตาและการช่วยเหลือของพวกเขากลายเป็นเรื่องเล่าต่อๆกันไป เด็กๆฟังแล้วเกิดแรงบันดาลใจ ในเงาป่าพวกเขาเดินเคียงกัน หัวใจของแก้วและนาคินแน่นแฟ้น ความรักความผูกพันและความเมตตาที่พวกเขามีต่อทุกชีวิต กลายเป็นแสงสว่างเงียบๆที่ส่องผ่านหมู่บ้านและผืนป่า
หลายปีผ่านไป หลังจากไฟป่าครั้งใหญ่ได้สงบลง หมู่บ้านที่เคยดำมืดด้วยเถ้าถ่านก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาอีกครั้ง ต้นไม้เล็กๆ เริ่มผลิยอดเขียว เสียงนกเริ่มกลับมาในยามเช้า และผู้คนก็เริ่มยิ้มได้มากขึ้น แต่ก่อนที่ความสงบสุขจะยืนยาว ภัยร้ายครั้งใหม่ก็ค่อยๆ กัดกร่อนเข้ามาโดยไม่มีใครทันตั้งตัว มาปีหนึ่ง ฝนตกน้อยจนผิดสังเกต เมฆฝนลอยผ่านเหนือเทือกเขาแต่ไม่ตกลงมาเลย พื้นดินเริ่มแห้งแตกระแหงเหมือนรอยแผล ลำธารที่เคยไหลแรงยังพอจับปลามื้อเย็นได้ กลับแห้งจนเหลือเพียงรอยดินเปียกบางเส้น พืชผลของชาวบ้านเฉาทีละแปลง ต้นข้าวโพดแกร่งกรอบจนไม่กล้าเดินผ่าน กลัวจะหักล้ม เด็กๆ เริ่มป่วยจากการขาดน้ำและอาหาร เสียงร้องไห้ของแม่ที่อุ้มลูกที่มีไข้สูง กลายเป็นเสียงคุ้นเคยในทุกค่ำคืนของหมู่บ้าน แก้วและนาคินรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ภัยธรรมดา พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าต้นน้ำเพื่อสำรวจว่ามีอะไรผิดปกติ และเมื่อถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บนเขาสูง บ่อที่ไม่เคยแห้งมาหลายร้อยปี พวกเขากลับพบเพียงพื้นหินแตก และรอยดินแห้งเป็นรอยวงคล้ายเส้นน้ำตา นี่มันผิดปกติ ไม่ใช่เพราะฝนตกน้อยอย่างเดียว นาคินพึมพำก่อนที่ทั้งสองจะเดินลึกเข้าไปอีก ในที่สุด พวกเขาก็พบสาเหตุ ต้นไม้ใหญ่สองต้นที่เคยเป็นแหล่งกักเก็บน้ำตามธรรมชาติ ถูกตัดโค่นโดยฝีมือคนจากนอกหมู่บ้าน พวกพ่อค้าที่ลักลอบตัดไม้ แอบเข้ามาในคืนไร้พระจันทร์ ตัดไม้ไปขายจนระบบน้ำในป่าถูกทำลาย น้ำจึงไม่อาจซึมลงดิน และสะสมในชั้นหินได้เหมือนที่ผ่านมา
เมื่อรู้เช่นนั้น แก้วและนาคินจึงกลับลงไปหาหมู่บ้านทันที พวกเขาช่วยชาวบ้านอย่างสุดกำลัง โดยที่นาคินไม่ใช้เวทมนต์แต่อย่างใด เพราะอยากให้ชาวบ้านได้ตระหนักถึงความสามัคคีและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แก้วและนาคินจัดทีมขุดบ่อน้ำสำรองตรงจุดที่ยังมีความชื้นในดิน พาชาวบ้านทำร่องกักน้ำแบบโบราณที่เรียนมาจากผู้เฒ่าในป่า ส่วนหนึ่งซ่อมฝายเก่าๆที่ถูกทิ้งร้างให้กลับมาใช้ได้อีกครั้ง ทั้งสองแบ่งหน้าที่ให้เด็กๆที่ยังแข็งแรง และผู้ใหญ่ช่วยกันลำเลียงน้ำจากจุดที่ยังเหลืออยู่มากมากักเก็บไว้สำหรับทุกคน และที่สำคัญ พวกเขานำชาวบ้านลุกขึ้นไล่พวกพ่อค้าไม้เถื่อนออกจากป่า เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเพิ่มมากขึ้น คนทั้งหมู่บ้านร่วมมือกันอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แม้จะเหนื่อยจนหลังแทบหัก แต่ทุกคนก็ทำด้วยความหวังว่าฤดูฝนหน้าจะไม่สายเกินไป ในค่ำคืนหนึ่ง เมื่อทุกคนพักเหนื่อยรอบกองไฟ แก้วและนาคินนั่งอยู่ด้วยกันกับพวกเขา ถึงแม้จะลำบาก แต่ทั้งสองก็เลือกที่จะอยู่เคียงข้างชาวบ้าน แล้วนางก็พูดเสียงเบาๆว่า ป่าคือชีวิตของหมู่บ้าน หากเราไม่ช่วยป่า ป่าก็อาจไม่ช่วยเราได้ แต่หากเราดูแลกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นคนหรือธรรมชาติ สิ่งนั้นก็จะดูแลเรากลับ เราจะรอดไปด้วยกันอย่างแน่นอน คำพูดนั้นทำให้หลายคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เพราะทุกคนรู้ดีว่า ตอนนี้นางไม่เพียงเป็นผู้พิทักษ์ป่าของภูเขาเท่านั้น แต่หากยังเป็นผู้พิทักษ์ของคนทั้งหมู่บ้านอีกด้วย ฤดูกาลผ่านไปอย่างเชื่องช้า เหมือนธรรมชาติเองก็กำลังกลั้นหายใจอยู่พร้อมกับชาวบ้าน ทุกคนเฝ้ารอเมฆฝน เฝ้ารอเสียงน้ำ เฝ้ารอปาฏิหาริย์ และแม้จะเหน็ดเหนื่อยจากการซ่อมฝาย การขุดบ่อ และการดูแลเด็กที่ป่วย แต่ไม่มีใครยอมแพ้ เพราะพวกเขามีความหวังเดียวกัน ป่าจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง คืนหนึ่ง ลมเย็นพัดมาเป็นสัญญาณ เมฆฝนเริ่มก่อตัวช้าๆเหนือยอดเขา ฟ้าครามที่เคยแผ่วแห้ง กลับเริ่มทึบลง ราวกับถูกระบายด้วยหมึกสีเทา ผู้เฒ่าพึมพำว่า ลมทิศนี้เป็นลมเรียกน้ำ และในคืนเดียวกันนั้นเอง ฟ้าผ่าลงกลางป่า เสียงดังก้องเหมือนคำประกาศของพื้นดิน ก่อนที่เม็ดฝนเม็ดแรก ที่ทุกคนรอคอยมานาน จะหล่นลงกระทบหลังคาหญ้าคาเบาๆ จากหนึ่งเม็ดฝน กลายเป็นร้อย ก็หล่นลงมาเป็นสายฝนจากผืนฟ้า
เสียงดีใจดังทั่วหมู่บ้าน บางคนถึงกับร้องไห้ออกมาโดยไม่อายใคร เด็กๆออกมายืนรับฝนเหมือนรับของขวัญที่ฟ้าส่งมาให้ หลังฝนตกต่อเนื่องหลายวัน น้ำในลำธารเล็กๆที่เคยแห้งจนเห็นหิน ก็เริ่มขังเป็นสายยาว ก่อนจะไหลสู่เป็นริ้วน้ำใส สัตว์ป่าออกมาดื่มน้ำ เสียงนกเริ่มกลับมาร้องเหมือนบทเพลงแห่งการฟื้นตัว พืชผลที่เหลือรอดก็ฟื้นคืน ใบข้าวโพดที่แห้งกรอบกลับตั้งตัวขึ้นเล็กน้อย ราวกับพยายามยิ้มให้แสงแดด ชาวบ้านเริ่มหว่านเมล็ดพืชใหม่ด้วยความเชื่อว่า ครั้งนี้ป่าจะไม่ทอดทิ้งพวกเขาอีก และผู้ที่ทุกคนคิดถึงมากที่สุดคือ ผู้พิทักษ์ป่าทั้งสอง แก้วและชายแปลกหน้า นาคิน เมื่อฝนกลับมา ชาวบ้านต่างก็ไปหาผู้พิทักษ์ป่าที่กระท่อมไม้บนเนินเขา เพื่อบอกข่าวดีและขอบคุณพวกเขา แต่เมื่อมาถึงกลับพบเพียงประตูไม้ไผ่ที่เปิดเอาไว้ กองไฟเล็กๆที่มอดลง และรอยเท้าที่มุ่งเข้าไปในผืนป่าลึก ผู้เฒ่าคนหนึ่งยิ้มอย่างรู้ดีและพูดว่า ผู้ที่รักป่ามากกว่าโลกมนุษย์ เมื่อป่าฟื้น พวกเขาก็ย่อมกลับไปอยู่กับมันเสมอ ไม่มีใครพบผู้พิทักษ์ป่าทั้งสองอีกเลยหลังจากวันนั้น แต่สิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้ไม่ใช่เพียงความทรงจำ แต่คือความคิด ความจริงใจ และความสามัคคี ที่ทำให้หมู่บ้านรอดพ้นทุกภัยครั้งใหญ่มาได้ หลายปีต่อมา เด็กๆที่เคยป่วยเพราะภัยแล้งโตขึ้นเป็นชายหญิงแข็งแรง บางคนกลายเป็นผู้เฝ้าดูแลฝาย บางคนเป็นผู้สอนเรื่องการรักษาป่าให้รุ่นถัดไป และทุกปีเมื่อฝนแรกตกลงมา ชาวบ้านมักจะยกมือไหว้ไปทางป่าต้นน้ำบนยอดเขา พร้อมพูดว่า ขอบคุณผู้พิทักษ์ป่าทั้งสอง บางคืน ชาวบ้านพูดกันว่ามองเห็นเงาของหญิงชายคู่หนึ่งบนเนินเขา บางคนเล่าว่าได้ยินเสียงฝีเท้าและเสียงพูดคุยเบาๆในป่าหลังฝนหยุด แต่ไม่มีใครหวาดกลัว เพราะสำหรับพวกเขาแล้ว ทั้งสองนั้นคือผู้ที่ช่วยให้หมู่บ้านมีชีวิตรอดมาจนทุกวันนี้ เรื่องราวของทั้งสองกลายเป็นตำนานเล่าขานที่ไม่มีวันลืม ตั้งแต่วันนั้น เสียงลมในป่า เสียงสัตว์และสายน้ำ เสียงผู้คนอีกมากมาย ยังคงเล่าขานถึงหญิงสาวผู้มีจิตใจอันดีงาม และชายผู้พิทักษ์ผืนป่าตลอดกาล